สวัสดีครับ FC แฟนคลับ Channel โอ๊ตรถมือสองทุกท่านนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็อยู่ที่เดิมนะสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์นั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวรถกระบะนะครับเป็น สำหรับเหมาะสำหรับ ลูกค้าที่แบบว่าชอบแบบสายซิ่งรถจัดทรงเท่ๆนะสวยๆนะครับคันนี้เลยนะครับจะเป็น Isuzu D-Max นะครับ 1.9S นะครับเป็นตัว Cab 4นะครับเป็นตัว 4 ประตูตัวเตี้ยนะคันนี้ก็มี แต่งหล่อมาจัดทรงมานะครับผมคันนี้เลยนะก็เป็นรถปี 2019 นะครับเกียร์ธรรมดานะครับคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะครับไมล์อยู่ที่ 60,000 กว่าโล นะครับราคาอยู่ที่ 579,000 บาทนะครับสำหรับ D-Max คันนี้นะฮะสนใจชอบใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาพูดคุยได้นะที่เบอร์ 0984465222 นะครับรถสเปคนี้มีแค่คันเดียวนะเรามาดูรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับคันนี้นะครับ คันนี้ให้มาเป็นไฟแบบ multi reflector นะครับเป็นโคมเดิมทั้ง2ด้านเลยนะไม่มีแตกไม่มีร้าวแล้วก็ตัวกระจังหน้าคันนี้ให้มาเป็นโครเมียมนะครับตัวโลโก้อีซูซุนี่จะเป็นสีแดง นะครับนี่จะเป็นสีแดงแบบนี้ นะแล้วก็จะมีไฟสปอตไลท์คู่ล่างมาให้นะครับกันชนด้านหน้านี้คือมาแบบสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับ นี่เลยแล้วก็ทะเบียนสวยด้วยนะกไก่สบศนะครับ5598นครศรีธรรมราช นะครับคันนี้ นะแล้วก็ให้มาเป็น ล้อแม็กแต่งซิ่งด้วยนะครับเป็นขอบ18นะครับนี่ดิสเบรกหน้า นะครับแม็กให้มาเป็นสีทองเลย นะครับแล้วก็รัดด้วยยางปี 2019 นะ ถ้าจะไม่ผิดคันนี้เป็นยางปี 19 นี่อยู่ตรงนี้ นะครับ ยางปี 19 ช่วงล่างตัวรายละเอียดตัวซุ้มล้ออันนี้เดิมนะครับ รถไม่มีจอดแช่น้ำไม่มีจอดจมน้ำ นะ รายละเอียดสวยๆเนี่ยครับเป็นตัว Cab 4นะครับรายละเอียดก็ ตัวฟิล์มเนี่ยคันนี้ติดฟิล์มดำมานะครับติดฟิล์มดำมาที่จะเปิดประตูเนี่ยจะเป็นสีดำตัดกับสีขาวนะครับ กระจกมองข้างคันนี้เป็นแบบพับมือ นะ พับมือ แต่ว่าตัวปรับเนี่ยตรงนี้เป็นไฟฟ้าปรับตัวบานกระจกเนี่ยไฟฟ้านะฮะ แล้วก็ภายในคันนี้ให้มาเป็นสีดำนะครับคอนโซลดำเบาะผ้าสีดำนะครับพวกรายละเอียดตัวโครงสร้างต่างๆนะครับเสา B เนี่ยให้ดูเสา B รายละเอียดอันนี้ก็เดิมๆหมดเลยนะ นี่รายละเอียดตัวภายในคอนโซลก็สวยๆ นะครับ รายละเอียดต่างๆไม่มีริ้วรอยนะครับ ไม่มีริ้วรอย สำเนาเล่มมีนะครับ แล้วก็ตัวเสา A นะครับตัวโครงสร้างน็อตยึดต่างๆอันนี้ก็เดิมแผงประตูรายละเอียดด้านในสีดำนะครับไม่มีริ้วรอยเช่นกัน นะ กระจกก็จะเป็น part เดิมเลย จากโรงงาน นี่นะฮะ รายละเอียดนะครับตัวจุดน็อตยึดบานพับบานประตูต่างๆนะครับอันนี้รายละเอียดเดิมๆเบาะด้านหลังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับเป็นเบาะผ้า นะเป็นเบาะผ้าแล้วก็ตัวพรมนี่คือไม่มีอมน้ำอะไรพวกนี้คือไม่มีนะไม่คือรถมันไม่ได้จอดแช่น้ำอยู่แล้วนะครับรายละเอียดตัวพรมนี่คือสมบูรณ์นะครับ ขอบสันประตูนะครับตัวรายละเอียดตัวล็อกต่างๆเนี่ยตัวหนังสือยังมองเห็นได้ชัดเจนเลยนะคำว่าล็อกนะน่าจะมองเห็นอยู่แหละ นะครับ ขอบสันชัดเจน เรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของตัว นี่นะครับตัวกระบะท้ายนะครับตัวรอยซีลเม็ดอาร์คนะครับอันนี้ก็เดิมๆนะ ตัวแชสซีช่วงล่าง รายละเอียดเดิมนะครับแผ่นเหล็กนี่เห็นเป็นชั้นแบบนี้เลย นะนี่ตัวเหล็กโครงสร้างต่างๆนะครับแม็กนะครับลายเดียวกัน นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัว คันนี้ ไม่ได้มีไล่ฝ้ามานะครับแต่เป็นกระจก part เดิมมีไฟเบรกดวง3กระบะท้ายติดตัวกันกระแทกมาจากโรงงานอีซูซุตรงรุ่น นะครับ ด้านท้ายนะครับคันนี้ก็ โล่งๆแบบนี้เลยนะครับฝาท้ายเดิมไฟท้ายเดิมแต่ไม่มีกันชนมานะเพราะคันนี้เขาแต่งจัดทรงมาแบบนี้แหละสวยสุดแล้วนะครับนี่เลยนะฮะไฟท้ายนะครับเป็นหลอดไส้หมดเป็นโคมเดิมนะครับแล้วก็ตัวรายละเอียดตัวหนังสือนะครับก็ติดอยู่ครบนะครับ รายละเอียดนี่คำว่า DDI นะฮะแล้วก็ โคมไฟด้านขวานี่ก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะ เรามาดูมุดดูช่วงล่างนิดนึงนี่ดูปลายท่อนะครับปลายท่อไทเทนะครับนี่นะฮะ นี่อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดตัวช่วงล่างนะก็ ยางอะไหล่ก็ยังมีให้อยู่นะยังไม่แตะพื้นเลยยางอะไหล่ นะครับ น่าใช้งานนะครับก็คือคันนี้มันไม่ได้แบบว่า ถึงขั้นที่แบบว่าเอาวิ่งใช้งานปกติไม่ได้อะก็คือมันใช้งานได้ปกติได้แหละแต่แค่แต่งให้มันดูเท่ดูหล่อขึ้นมาเท่านั้นเองนะอันเนี้ยดูด้านท้ายของเขานะครับ สะโพกด้านซ้ายนะตะเข็บต่างๆนะน็อตเดิมนะครับ ด้านขวาก็ตะเข็บเดิมเช่นกันนะครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับ น็อตเดิม ตัวประตูฝาท้ายก็ รายละเอียดเดิม นะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับปิดได้สนิทนะครับ ไม่มีงอกแงก นะ ตัวรายละเอียดตัวแชสซีรถนะอันนี้ก็ เช่นกันนะครับรายละเอียดเหมือนกันเลยคือสวยมาก นี่ จุดน็อตยึดบานประตูนะครับด้านขวานะครับอันนี้ก็คือโครงสร้างเดิม แผงประตูเดิม นะกระจกบานเดิม นี่ พวกรายละเอียดต่างๆนะครับ สติ๊กเกอร์ลาเบลต่างๆยังติดอยู่ครบๆแบบนี้เลย นี่นะครับ เสา A นะครับ น็อตเดิม แผงประตูก็มีระบบ central lock นะตรงนี้นะออโต้จุดเดียวฝั่งคนขับนะกระจกแต่เป็นกระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ ริ้วรอยก็ มีบ้างเล็กน้อยนะครับก็รถใช้งานมาแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรกระจกก็จะเป็น part เดิม นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ ที่บอกว่าเลขไมล์น้อยมากนะครับคันนี้ นี่ดูเลยเลขไมล์นะฮะ 68,375 กิโลเมตร นะครับ ไมล์แท้ครับ ไม่กอไมล์ไม่กลับไมล์นะครับ รายละเอียดตัวพวงมาลัยก็ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้เป็นหุ้มหนังแต่ว่ายังไม่ได้เป็น multifunction นะครับตัวหนังสือก็ไม่ได้มีถลอกหลุดล่อนแต่อย่างใด นะแล้วก็ ตรงนี้ก็รายละเอียดก็เป็นเครื่องเล่นนะครับ CD นะครับ USB AUX ได้ใส่ MP3 ได้นะครับ แอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะครับเป็นอนาล็อก มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับเดินหน้า6เกียร์ถอยหลัง1เกียร์นะครับ ตกแต่งฐานเกียร์เป็นหนังดำ นะอันนี้ก็ไม่มีอะไรรายละเอียดก็คือคันนี้ก็เรียบง่ายใช้งานแบบ ง่ายๆนะครับไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงกันบ้าง นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวรายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ DDI นะครับ 1.9 ลิตร 150 แรงม้านะครับผมนะคันนี้นะก็เป็นเครื่องยนต์ประหยัดรักโลกนั่นเองของ Isuzu เขานะครับ150 แรงม้ารายละเอียดตัวเครื่องยนต์นะครับก็นี่เลยทุกซอกนะครับจุดแต้มสีอะไรต่างๆเนี่ยเรายังเห็นได้ชัดเจน นะครับโครงสร้าง นะเนี่ยคานหน้านะครับ ตัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับตามซอกอะไรต่างๆพวกเนี้ยคานหน้านี่ก็เดิมๆนี่นะครับแผ่นเพจนะ หัวน็อตต่างๆเรามาดูด้านขวากันนะฮะ พวกรูน็อตหัวน็อตนะครับไม่มีไขไม่มีถอด ไม่มีถอดนะครับ เนี่ยรายละเอียดอันนี้เดิมๆเลย นะ อันนี้คือรายละเอียดของตัวรถนะครับ ตัวเครื่องยนต์ต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ ตัวฝากระโปรงนะครับนี่เลยตัวลาเบลต่างๆก็ยังติดอยู่ครบๆแบบนี้นะครับ ใครที่ตามหานะครับรถสเปคนี้ไว้ใช้งานนะครับไมล์น้อยด้วยนะครับราคาอยู่ที่ 579,000 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้อย่าช้านะครับเพราะว่าถ้าช้าแล้วรถมันจะไม่อยู่นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคันที่ผมเพิ่งรีวิวไปคันนี้นะครับ ก็จะเป็น Isuzu D-Max นะครับ Cab4 นะครับ ปี 19 ไมล์ 68,000 ราคา 579,000 บาทนะครับ สนใจนะครับ add ไลน์หรือโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์ 0984465222 นะ ผมขึ้นให้มุมด้านล่างซ้ายนะ สีเหลืองๆนะฮะติดต่อเข้ามาเลยนะครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ มีแค่คันเดียวนะ จะมาดูรถคันจริงหรือทดลองขับขี่ก็ได้นะครับ ร้านเราเปิดทุกวันนะครับ เข้ามาเลยติดต่อผมนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตการแจ้งเตือนรีวิวรถเข้าใหม่นะจากทาง Channel โอรถมือ 2สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ FC แฟนคลับทั้งหลายทุกท่านนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ